ทุกคนแปลกใจไหมครับว่า iPhone อ่ะทำไมถึงมีอาการเสียเรื่องน้ำเข้า ส่งซ่อมกันทุกวันเลยบวกแปลกใจมากเลยว่าทำไม iPhone อ่ะไม่สร้างมากันน้ำได้เหมือน Apple Watch Ultra วันนี้หายสงสัยมาดูระดับโครงสร้างกันเลยดีกว่า มา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนนะครับผมนะวันนี้ครับจะมาบอกนะครับระดับโครงสร้างครับหรือว่าการผลิตของ iPhone กับ Apple Watch แล้วมาคิดวิเคราะห์เนี่ยครับว่าทำไม iPhone ถึงไม่ทำแบบกันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ Apple Watch Ultra นะครับผมแต่ว่าขอบอกก่อนเลยครับว่าจริงๆแล้ว iPhone ไม่ได้บอกว่านะครับ iPhone กันน้ำได้ เขาบอกมาเสมอว่าทนน้ำได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะผมนะเทคโนโลยีของ iPhone เนี่ยที่บอกว่าการกันน้ำของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า ไอ พี หกสิบแปด นั่นคือกันฝุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการกันน้ำของเขาเนี่ยก็คือนะครับดำน้ำลึกนะครับหรือว่าไว้ใต้น้ำเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมตรถึง สอง เมตรเท่านั้นนะครับในเวลา สามสิบ นาทีอันนั้นคือในสภาวะน้ำนิ่งนะผมนะแรงกดของน้ำเนี่ยไม่ได้เยอะหรือไม่ก็ไม่ใช่การสาดน้ำเหมือนเล่นสงกรานต์นะอันนี้ก็คือนะผมเป็นการกันน้ำของพวกมือถือต่างๆรุ่น flagship หรือรุ่นเรือธงนั่นเองนะผมซึ่งผมก็มาดูวิเคราะห์ว่าเออทำไม iPhone ถึงไม่ทำนะครับการกันน้ำเนี่ยได้เหมือน Apple Watch แต่ขอบอกตรงนี้ก่อนเลยนะว่าไม่ใช่ Apple Watch เนี่ย ไม่มาซ่อมอาการน้ำเข้านะผมเยอะแยะไปหมดนะครับหลายอย่างนะผมนะหลายสิ่งที่มาซ่อมนะก็บอกว่ากันน้ำได้ทั้งนั้นอย่างเช่น Apple Watch Ultra เนี่ยนี่คือกันน้ำได้เลยจะบอกว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยคือ เอ ที เอ็ม สิบ เลยนะครับสำหรับ Apple Watch Ultra ตอนนี้นะก็คือกันน้ำลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับอันนี้คือผลิตมาให้นะครับดำน้ำโดยเฉพาะอยู่แล้วนะผมนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะทำไมน้ำถึงเข้าขอบอกตรงนี้ก่อนเลยครับทั้งสองแบบก็คือไม่ว่าจะเป็นนะครับ mobile phone นะผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Android ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับหรือจะเป็น Smart Watch นะครับ ก็มีสิทธิ์น้ำเข้าทั้งนั้นเพราะว่าอะไรครับผมซีลกันน้ำพวกนี้ครับมีสิทธิ์เสื่อมด้วยสภาวะอากาศหรือการกระแทกนะเพราะว่าซีลกันน้ำเนี่ยไม่ได้สร้างมานะรับการกระแทกนะผมนะอย่างเช่น Apple Watch Ultra เนี่ยเดินปุ๊บชนขอบประตูปั้ง มือถือเนี่ยซื้อมาประมาณปีสองปีเนี่ยนะครับเดินชนปุ๊บหรือตกปุ๊บเนี่ยนะครับทำให้ขอบซีลเนี่ยมีร่องรอยอากาศสามารถเข้าได้เมื่ออากาศเข้าได้น้ำก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าได้อยู่แล้วนะผมนะแต่ว่าอย่างนี้ครับผมอันนี้คือเกี่ยวกับการกระแทก อีกส่วนหนึ่งก็คือความร้อนนะผมนะและความเย็นสมมติว่า Apple Ultra เนี่ยนะดำน้ำลึกเลยหรือไปว่ายน้ำปกติในสระว่ายน้ำทุกคนก็ใช้นะแล้วขึ้นมาจากน้ำเนี่ยมีโหมดไล่น้ำออกด้วยโหมดไล่น้ำออกของเขาเนี่ยก็คือนะผมการนะสั่งงานด้วยนะเสียงอัลตราโซนิกหรือคลื่นความถี่ของเสียงที่สูงมากๆเนี่ยเพื่อสั่นสะเทือนให้น้ำที่อยู่ตามรูต่างๆเนี่ยของตัวเครื่องเนี่ยมันออกมานะผมนะแต่จะบอกเลยว่านะไม่หมดอยู่แล้วนะอยู่ตามซีลอยู่แล้วนะผมที่บอกว่าไม่หมดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันสั่นสะเทือนปุ๊บเนี่ยแล้วมันออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันออกนั่นแหละแต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีอาจจะต้องใช้นะผมนะน้ำยาอะไรขัดช่วยเขาบ้างนะผมอันนี้คือจะสามารถใช้งานได้นานขึ้นแต่ว่าจะบอกว่าการว่ายน้ำเนี่ยซึ่งไปอยู่ในน้ำปุ๊บเนี่ยแล้วขึ้นมาเจออากาศร้อนๆเนี่ยซีลกันน้ำเนี่ยมีสิทธิ์เสื่อมอยู่แล้วเช่นเดียวกันครับผมนะกับ iPhone iPhone เนี่ย เชื่อว่าหลายคนนะครับเอาเข้าห้องน้ำนะครับอาบน้ำเนี่ยตั้งไว้หวกเนี่ยคนหนึ่งแล้วอาบน้ำเนี่ยตั้งไว้ดูนู่นดูนี่ฟังไปด้วยนะผมแล้วเราอาบน้ำอะไรเราอาบน้ำร้อนบ้างน้ำเย็นบ้างนะผมนะก็มีไอน้ำนั่นแหละอยู่ในห้องน้ำมันชื้นอยู่แล้วแหละมาเกาะที่เครื่อง iPhone แล้วยังไงครับเราก็ออกไปทำงานเราก็จับเขาเวลามือเปียกๆก็จับเขาปุ๊บออกไปนอกสถานที่เจอความร้อนแล้วยังไงครับซีลก็มีสิทธิ์ที่จะเสื่อมได้แล้วเพราะว่ามันเจอร้อนบ้างเจอชื้นบ้างเจอเย็นบ้างนะครับใช้ไปนานๆมันก็เสื่อมมันไม่สามารถคงทนไปตลอดเวลาแต่ว่าอย่างนี้ครับสิ่งที่สงสัยคือทำไมอ่ะ iPhone ไม่ผลิตการกันน้ำอ่ะแบบ Apple Watch ล่ะอ่ะอย่างแรกเลยครับผมนะเนื่องด้วย iPhone อ่ะยังมีตูดชาร์จอยู่ iPhone อ่ะยังมีถาดซิมอยู่ซึ่งสองอย่างเนี้ยนะ Apple Watch ไม่มีอ่ะแล้ว Apple Watch น่ะชาร์จยังไงล่ะก็ชาร์จผ่าน MagSafe ด้วยด้านหลังที่นะผมไม่ต้องมีรูอะไรเลยนะแปะ MagSafe ปั้งเข้าไปเลยนะผมก็สามารถจะชาร์จได้อ้าวแล้วเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ยังไงทุกคนคงงง Apple Watch ต่างๆเนี่ยเชื่อมต่อด้วย Pogo Pin นั่นเองครับผมเป็นเป็นพอร์ตนะคล้ายๆสีทองๆเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะผมนะว่านะจะเป็นแท่นตัวหนึ่งเป็นเข็มแตะเข้าไปปุ๊บก็สามารถที่จะซ่อมแซมตัวเครื่องได้เชื่อมต่อลักษณะนี้เท่านั้นนะผมนะในการซ่อมแซมส่วนการถ่ายโอนข้อมูลต่างๆเนี่ยอันนี้คือแบบไร้สายอยู่แล้วสำหรับนะผม Apple Watch Ultra แต่ว่าอย่างนี้ครับสำหรับ iPhone อ่ะเป็นไปได้ไหมซึ่งจริงๆอ่ะผมว่าเขาพัฒนาอยู่นะผมปกติตอนนี้เป็น MagSafe ใช่ไหม MagSafe ตัวเนี้ยนะเอ่อเป็นการชาร์จไฟอย่างเดียวเป็นขดลวดนะผมนำกระแสไฟนับเหนี่ยวนำทำให้นะครับสามารถชาร์จได้แต่ว่าถามว่าตอนนี้สามารถที่จะถ่ายข้อมูลเนี่ยผ่าน MagSafe ด้านหลังได้ไหมผมเชื่อว่าในอนาคตอ่ะอันใกล้นี้สามารถทำได้อยู่แล้วแหละแต่ตอนนี้ยังก็เลยถ่ายข้อมูลแบบไร้สายแล้วทุกคนคงสงสัยว่า iPhone เนี่ยสามารถไหมที่จะทำแบบ Apple Watch Ultra นะผมนะก็คือ Pogo Pin ผมเชื่อว่านะผมนะอนาคตมีสิทธิ์นะที่จะตัดพอร์ตชาร์จทิ้งไปเลยเพื่อลดนะผมนะอัตราความเสียหายจากตูดชาร์จเนี่ยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยชาร์จผ่านตูดชาร์จเนี่ยก็เสียค่อนข้างเยอะความชื้นเข้าไปบ้างนะผมนะช็อตจากกระแสไฟบ้างหลายอย่างเลยครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าชาร์จผ่าน MagSafe เนี่ยจะไม่เสียหายนะก็มีเสียหายเหมือนกันแต่ว่าเสียหายได้น้อยกว่าเพราะว่ากระแสไฟผ่าน MagSafe เนี่ยตอนนี้ยังไม่แรงมากอนาคตอ่ะมีสิทธิ์ที่จะนะเปลี่ยนแปลงเป็น MagSafe แล้วตัดตูดชาร์จไปถ้าวันหนึ่งครับผมนะสามารถจะตัดนะพอร์ตชาร์จได้แล้วนะก็ชาร์จผ่าน MagSafe ความเร็วสูงได้แล้วแล้วก็ถ่ายข้อมูลได้แล้วแล้วก็ทนด้วยนะผมนะแล้วก็สามารถจะตัดถ่ายซิมออกได้ทุกประเทศเนี่ยไม่ต้องการใช้ซิมและเป็น eSIM ทั้งหมดแล้วนะยังสามารถจะทำ เอ ที เอ็ม สิบ หรือว่าการกันน้ำเนี่ยระดับสูงเหมือน Apple Ultra ได้ไหมอันนี้คือคำถามหัวก็จะบอกว่าจริงๆแล้วซีลกันน้ำเนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัตินับอย่างเดียวในการกันน้ำเข้านะการสร้างโครงสร้างของตัวเครื่องเนี่ยนะที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยนะเกี่ยวข้องกับการแรงดันน้ำด้วยนะผมนะในการที่จะลงน้ำไปลึกๆเนี่ยแล้วน้ำไม่เข้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการทดสอบของเอ่อตัวเครื่องพวกนี้เขาวางในน้ำนิ่งนะผมนะไม่เหมือนกันนะผมนะน้ำนิ่งเนี่ยในขณะที่ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยกับน้ำนิ่มในขณะที่เกือบหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยแรงกดของน้ำเนี่ยมันเยอะกว่าเห็นเห็นเลยนะผมเพราะฉะนั้นโครงสร้างในการผลิตเนี่ยถ้าจะทำลักษณะนั้นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยอาจจะต้องนับย้ายดีไซน์เปลี่ยนดีไซน์ไปค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะแล้วก็มาอธิบายเรื่องนะผมซีลน้ำเพื่อให้หลายคนเนี่ยกำลังจะนับผ่านไป นะครับในการเล่นสงกรานต์อีกทีแล้วในปีหน้า พวกอ่ะในปีนี้นะซ่อมเรื่องน้ำเข้าเนี่ยเยอะมากๆนะผมนะแล้วก็นะ Apple Watch เนี่ยที่บอกว่ากันน้ำได้เนี่ย <laughs> ก็ก็ซ่อมเยอะมากๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่เพียงแต่ว่าเขาสร้างมาได้ดีในการกันน้ำ เราก็ต้องใช้ได้ดีอีกแล้วเราก็ต้องเข้าใจเขาอีกนะผม อ่าสุดท้ายแล้วนะผมนะหัวก็ยังซ่อมอาการกันน้ำเนี่ยทั้งสองแบบนะก็คือ iPhone แล้วก็นะ Apple Watch ที่เขาบอกว่าทนน้ำกับกันน้ำได้ทั้งสองอันเนี้ยหัวยังซ่อมเยอะอยู่นะใครก็ตามครับที่ใช้เครื่องพวกนี้ครับห่างจากน้ำไว้ดีที่สุดเพราะว่าซีลน้ำเนี่ยมีวันเสื่อมตอนนี้ใครสงสัยตรงไหนบ้างไหมครับหัวอยากรู้ความรู้มากขึ้นเพราะว่าหัวคิดแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองจากการที่หัวซ่อมอยู่ทุกวันแต่ว่าหัวคิดว่าหลายคนอ่ะที่ดูคลิปอยู่อ่ะรู้มากกว่าหัวฝากพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยจะเป็นถามก็ได้จะเป็นบอกก็ได้นะผมนะยังไงจะขอบคุณมากถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนะ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี ผมอยากฉลาดมากขึ้นนะด้วยคอมเมนต์ของทุกคนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ